แนวทางประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 4 คู่วันนี้ลุยกันที่นอร์เวย์ดิวิชั่น 1 นะครับ โดยคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของซานเดสยอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนโบโดกลิม โบโดกลิมผลงานยังถือว่ายอดเยี่ยมแพ้เพียงแค่เกมเดียวในฤดูกาลนี้เกมนี้ 2 ลูกลุ้นได้ฟันธงต่อโบโดกลิม คู่ที่ 2 เฟรดริกสตัดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโมนะครับเฟรดริกเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาส่วนโมผลงานยังถือว่าคงที่คงเส้นคงวาเกมนี้ลุ้น 1 ลูกคู่นี้ฟันธงต่อโม คู่ที่3นะครับเป็นไวกิ้ง FK เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสเตียนซุนนะครับคริสเตียนซุนเนี่ยผลงานถือว่าใช้ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเกมนี้ได้รองค่อนข้างได้เยอะเกมนี้ไม่แพ้ขาดฟันธงรองคริสเตียนซุน ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นออสแกนแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฮามคามนะครับราคาเปิดมาเสมอฮามคามผลงานดีกว่าเกมนี้มาเก็บ 3 แต้มนอกบ้านมองว่าทำได้แน่นอนคู่นี้ฟันธงรองฮามคามสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ